อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคก็สวัสดีเพื่อนชาววีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมเอ็ดเดอีกละนะครับผม ก็ตอนนี้มาหยิบเป็น Zill นะครับผม main เก่าเฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนกูจะใส่ กูมาร้านนกไปก่อนครับจังหวะนี้ว้ากูโดดหนีนะคอสนะครับน้องอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแล้วใครทักกูมาตอนนี้ไอเวน ไปดูเวลาเฮ้ยเอามาดิ เฮ้ยตัวนี้มันเอาอะ นะคอซิกแซกบอนี่ โอเคครับรอจังหวะนะทุกคน ช่วงต้นเกมก็จริงๆตัวเรามัน burst ได้นะครับแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกว่า Zill มันเบาลงมั้ง ไม่รู้ดิ <laughs> ไม่ได้เล่นนานด้วยนะครับคือตัวนี้เป็น main เก่าผมเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่นนานเฉยๆนะอันนี้ตามสูตรนะครับเวลาเราเดินเข้าป่าเข้าพุ่มนะไม่เห็นตัวละครอะไรก็กด ulti รัวๆนะครับ เพื่อเป็นการ save ตัวเองนั่นเองนะ เย้เอาเรื่องว่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเลนมังกรนะผมจะเอามังกรตัวนี้นะครับ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ตีนะ เราแอบหลอยแล้วกัน ได้เวลาแล้วครับน้องกูหลอยไป เอามังกรเอาอะไรความได้เปรียบให้กับทีมก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรื่องการเล่นเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับ Zill ไม่ได้จับเลยนะช่วงนี้นะครับเล่นแต่หยาน <laughs> อยากล้ำให้ตึงๆไงก็เลยหัดเล่นนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มเล่นหลายๆตัวแล้วนะครับไม่ค่อยเล่นตัวซ้ำๆเท่าไหร่นะเดี๋ยวจังหวะนี้นะคอเจ้า dark ว่ะ แล้วก็พุ่งใส่ปลา ไม่โดนอีก stack นะครับโดน dark แทนมาดิอุ้ยโอ้โหจังหวะ dark ยก โอ้ยล็อกกูอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาว่ะ เอาไงดีวะกู แต่ผมว่าถอยดีกว่ามั้งโอเคเพื่อนเล่นกูเอา มาดิ ปาไปเดี๋ยวจังหวะหุบเดี๋ยวผม last shot ulti รัวๆนี่ last shot ไปดิครับน้อง แตกไปนะครับได้มา1สกอร์แล้วนะ โอเคครับต่อไปก็จะขึ้นเป็นรองเท้าต้านซีซีเลยนะครับผมเพราะตอนนี้ เรื่องรองเท้าอะครับเราออกตามสถานการณ์นะทุกคน ถ้าตาไหนตัวบางๆมากๆเราก็ออกรองเท้าเจาะเวทก็ได้นะ หรือ ถ้าเราคิดว่าเอ้ยเรานิ้วไวพอก็ออกรองเท้าเจาะเวทก็ได้นะครับแต่ผมจะออกรองเท้าต้านซีซีมานะเพราะว่ากลัวโดนล็อกโดน stun แล้วมันแบบไหลไม่ต่อเนื่องนะครับ Zill เป็นตัวที่ต้องเก็บ stack และไหลนะทุกคนคือถ้าใครเล่นเก่งๆเนี่ยคือมัน เราจะเก็บ stack แบบพลิ้วๆอ่ะ key หลักของมันคือการเก็บ stack นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะ หลักๆเลยในการเก็บ stack คือต้องปา skill หนึ่งแม่นๆนะครับถ้าใครปาแม่นๆเก็บ stack โดนตลอด2ทีนี่คือแบบแม่งไหลยันบ่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะว่าทำได้ไหมนะ และล่าสุดนี้เขา nerf skill 2มาแล้วทุกคน ก็จังหวะนี้น่าจะเล่นไม่ได้นะครับอารัมจับ นั่นตายคาบ่อกูกะละ ไม่รอดนะครับเล่นไม่ได้นะ คือผมเข้าไปได้ผมก็โดนอารัมล็อกอยู่ดีนะครับ มีสตง stun ของ <laughs> อิลูเมียแล้วไงครับผมก็ตายอยู่ดีนะ เล่นต้องรอจังหวะรอเชิงนิดนึงนะครับไม่จำเป็นต้องเข้าก่อนนะอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ แล้วยิ่งมีตัวหนาๆอย่างพวกอารัมมายืนค้ำให้ carry ฝั่งเขาเนี่ยเราควรจะเก็บ stack กับอารัมนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปเพื่อจะฆ่าตัวหลังนะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่าเล่นประมาณไหนนะ อันนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับตาม timing เรานะตอนนี้ดูทรงตึงๆอยู่นะเนี่ย ไอ้เวน มาเป็นสาระซะงั้นครับวันนี้ ไปครับผม พยายามตัด wave ตัด creep นะครับเล่นให้รวยนะ Zill นะครับคือ Zill มันเป็นตัวละครต้นเกมก็จริงนะแต่พักหลังมาตั้งแต่เขา re skill มาเนี่ยก็คือ ผมว่ามันเป็นตัวที่แบบ late game ก็เล่นได้นะครับแต่อยู่ที่ทีมมากกว่านะว่าจะเล่นกันยังไงอุ้ยเนี่ยเห็นปะมันล็อกอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการเล่น Zill นะครับ Zill จะเป็นตัวละครที่ ถามว่าแพ้พวก tank fighter ไหมผมมองว่าไม่นะตอนนี้ก็คือแบบ มันเล่นได้แบบฟรีสไตล์มากนะครับ Zill แต่ว่าเราจะไม่ชอบตัวพวกพิวๆนะอย่างเช่นพวกนาคอสอย่างเงี้ย เวลามันโดดไปโดดมาเราเวลาเรา ulti เกาะหัวเนี่ยมันเกาะไม่ติดนะครับ โอเคแล้วเล่นบนกูยับไง แต่กูไม่ไปช่วยเพื่อนเพื่อนกูด่ากูละจังหวะนี้ <laughs> มาช้าแต่มานะจ๊ะ ไม่จำเป็นต้องรีบเล่นนะครับผมเล่นให้มีของเล่นเอาชัวร์ดีกว่านะ ให้ทีมแบกเราไปก่อนนะครับและจังหวะนี้ก็โดดใส่ อุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันพิวจ้าดนะครับ เพื่อนเพื่อนแล้วกูลดแรงสาดสาดเฉยอีกี้มันเป็นสกอยนะครับผมตอนนี้ <laughs> แต่ไม่มีนะ <laughs> โอเค รอนะครับจังหวะนะไม่ต้องรีบเล่นเฮ้ย นะครับตอนนี้มันเอาเรื่องจริงว่ะ step มันซิกแซกอะครับเดี๋ยวผมปาดเพื่อนแม่งไปตัวหนึ่งแล้วกัน น่าจะได้นะ ต้องรีบ burst เลยนะครับมาเดี๋ยว ulti โอเค แดกไป ก็มาดิครับน้อง ต้องรีบ burst นะครับไม่งั้นเมื่อกี้มันล็อกเราแล้วมัน flick หนีได้นะเราตามไม่ได้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเก็บเลือดแต่ขอยาแล้วกันนะเพื่อน โอเค ก็ผมมาได้เล่น Zill มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับคือไม่ได้เล่นมานานจริงนะครับแต่วันนี้คือเล่นมาประมาณ 3-4 ตาได้แล้วนะ ก็คือผมลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าตั้งแต่ Zill มัน nerf มาเนี่ย เซต item ที่ผมมองว่าดีที่สุดน่าจะเป็นเซตนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็ทำไมถึงมองว่าเซตนี้ดีที่สุดนะครับผมเล่นผมรู้สึกว่า Zill อ่ะมันเป็นตัวที่ ถ้าเราแบบยืนวง fight ได้นานเราเก็บ stack รัวๆเนี่ยคือเลือดเราเด้งรัวๆเกราะเราเด้งรัวๆนะครับถึงมันจะ nerf skill 2มาก็จริงนะแต่เราเอาพลังแฝงเป็นไอตัวเกราะที่มันบวกในเรื่องของเด้งเลือดนะครับ ไม่ใช่บวกของเด้งเลือดเวทแวมไพร์มัน combo กับการเก็บ stack เรามากนะ มันทำให้เราเล่นใน fight ได้นานมากขึ้นนะครับ บางทีเราเข้า fight ไป 5-1 เราอาจจะไม่ตายก็ได้นะ บางทีนะ <laughs> ไม่ใช่ทุกทีนะเว้ย โอเคจังหวะนี้น่าไม่ได้นะครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหถ้ากูไม่ออกทัศน์ซีซีนี้น่าจะตายได้นะครับ โอเคก็อธิบายต่อนะผมก็จะเล่นเซตนี้นะแต่ว่าเซตนี้ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนว่า มันจะไม่ค่อยมี damage เท่าไหร่นะมันจะเล่นแบบไหลในวง fight ได้นานมากขึ้นนะครับโอเคนะ ไอโอเมนมาดิ มาดิครับ เล่นได้นะทุกคนคือให้มันจับเราเราก็นัวกับมันเราก็เก็บ stack ได้ง่ายเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะเล่น Zill คือเก็บ stack เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ท่าหนึ่งเหมือนกันต้องปาให้แม่นๆนะให้จังหวะนี้ เพื่อน โอเคครับปา skill หนึ่งก่อนโดดเขาเอาตัวหลังนะครับมาเด็กแตกหนึ่งแตกสอง แตกสามไม่ดิแตกสี่โอ้โหโดนทุกเม็ดนะครับน้องไอ้กูขอกูจะ mega ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะ แม่ ด้วยความที่มันเป็นนาคอสเนี่ยทุกคนคือมันหนีได้อยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับก็เก็บ quad kill มานะเก็บไป4ตัวครับน้องชาย ตึงเกิน โอเค ก็ต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นFrost Guard นะทุกคน คือแบบ item ของ mage Frost Guard นี่คือแม่งโคตรดีนะครับคือแม่งโกงมากนะทั้งอึดนะครับทั้งมีอุ๊ยมาดินี่ไง mega kill ไปดิครับไม่ mega หรอกแต่มันเป็นตัวสุดท้ายไงแล้วกูแตก <laughs> โยนเกินจังหวะสกอร์มันไหลนะครับก็แจกเขาซะหน่อยละกัน ไอ้เพื่อนเพื่อนจังหวะนี้รถกูแรงศาสตร์แไม่เห็นพี่เหรอสวัสดีน้องชายเกาะหัวนะครับผมโอเค แตกไปอีกตัวหนึ่งนะมาหล่อยซากเพื่อน <laughs> เกิดมาก็ได้ค่าเลยครับผม โอเคก็ Zill อะอย่างที่ผมบอกนะครับมันไม่ได้กลัวพวก fighter นะครับแต่ว่ามันจะนัวแล้วมันจะเสียเวลานะแต่ว่าพวก fighter พวกแท้งเนี่ยมันจะทำให้เรา สามารถเล่นได้ผิวมากขึ้นนะครับ ผมไม่รู้นะผมชอบเก็บ stack กับพวกแท้งๆหนาๆเนี่ยแล้วก็เข้าไปล้วงตัวหลังนะครับ ถ้าสังเกตผมจะโดดใส่แท้งปุ๊บแล้วผมก็จะโดดใส่ carry ใส่ mage นะครับ ผมจะไม่เล่นย่ำกับมันอยู่กับที่นะ ต้องย่ำแบบซิกแซกไปซิกแซกมานะครับแต่ต้องพยายามแบบเก็บ stack ให้แม่นๆเท่านั้นเองนะเรื่อง skill หนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดเลยผมว่านะ คือ เนี่ยถ้าเราปา skill หนึ่งโดนปุ๊บเราก็เก็บ stack ได้อีกเห็นปะ เราต้องพยายามแบบ ใช้ skill หนึ่งให้มันแม่นอ่ะ อย่างน้อยต้องโดนละ2ทีนะครับ มาดิโอ้โหแตกไปนะไม่ทันโอเคตายไปนะครับบันนี่นะ จังหวะนี้เอ้ยโอเมนล็อก โอเคครับหนีเราไม่ได้หรอกนะเนี่ยเราเกาะหัวเห็นปะ ถ้ามันไม่ใช่ตัวโดดวุบวับหรือตัวพิ้วๆเนี่ยมันหนี ultimate เรายากนะครับนอกจากมันจะแบบฟุกอะ มันถึงจะหนีได้นะเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตันกูโดนตัน จริงๆผมว่าเล่นได้นะเอาปะ ถ้าอารามันจับแต่มันไม่น่าจะจับอ่ะมันน่าจะยังไม่จับนะเมื่อกี้ ไม่เอาดีกว่านะครับไม่เสี่ยงนะ <laughs> เสี่ยงเลยแล้วก็แตกเองนะครับผมโอเคจังหวะนี้เราก็ฟาร์มไปนะเฮ้ยนาคอสเอาปะล่ะ เอาปะล่ะแค่นั้นแหละ เล่นยากนะครับ คือไอตัวพิวๆพวกนี้มันทำให้เราเก็บ stack ยากนะเวลาเราเก็บ stack แม่งก็หนี stack เราอย่างเงี้ยนะ จังหวะนี้ยังไงเฮ้ย เล่นได้โอเคนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแวนนะมาเด โดดดัก นี่ครับก็เก็บ stack เอ้ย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 โอ้โหหยานมาเก็บแวนไปแล้วนะโอเคผมเคลียร์แวนการ์ดตัวนี้กันนะครับ มาครับเฮ้ยนาคอส กูโดดใส่เฮ้ยเฮ้ยหยานกูเอาสุดอะ หยานล้ำสุดเกินโอเค กูมาช่วยแล้วโอ้ยเพื่อนกูแตก กูเกาะหัว กดแข็งรัวๆนี่ไง skill 2ปึ๊บโอเคเฮ้ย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 คีบยิงกูโอ้ยดูดเลือดกูดูดเลือด ดีนะกูมีออกไอ้ลูกอมมานะครับเลยดูดเลือดได้นะครับไม่งั้นกูแตกเอ้ยใครทักกูมาอีกไอ้เวนโอเคครับผมเฮ้ยจังหวะนี้กูโดดใส่กูโดดใส่นี่ไง มาเดี๋ยวเฮ้ย ulti รัวดีกว่านะปรับนี่โอ้โหเป่ากูพอดี เอากูยากครับแวนเอากูยากครับเนี่ย โอเคก็อย่างนี้เลยนะ เล่นล้วงครับแต่เราก็ต้องแบบมาเก็บ stack กับตัวหลังนะเฮ้ยไม่ใช่เก็บตัวหน้าแล้วเข้ามาล้วงตัวหลังนะ มันจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เซต item ที่ผมพูดไปเนี่ยคือเซตเนี้ยนะครับมันทำให้เรานัวในวงไฟได้นานขึ้นนะจริงๆผมมีเกมที่ดีเลยนะแต่ว่าผมชอบไม่ได้อัดคลิปไปนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยทำไมผมเล่นตัวนู้นทีตัวนี้ทีนะครับผมเล่นหลาย ID นะผมเล่น ID คนอื่นนะครับเพราะตัวละครผมเนี่ย ID หลักผมเนี่ยมันไม่มีตัวนะ ไม่มีตัวละครที่ผมจะเล่นนะครับคือผมไม่ได้เป็นคนเล่น ROV ตลอดอยู่แล้วนะ คือนานๆผมจะเล่นทีนะครับ ผมก็เลย ไม่ค่อยมีตัวที่แบบเป็นตัวหลักจริงๆจังๆนะคือแบบมีแต่ตัวสมัครใหม่อ่ะ มันเลยไม่มีตัวละครที่แบบว่าจะเอามาทำคลิปได้นะครับก็เลยต้องไปเล่นตัว เพื่อนๆน้องๆนะครับก็เอามาเก็บแรงให้นะโอเคจังหวะนี้ กูปาไปเดี๋ยวโอ้โห ไม่ค่อยแรงนะครับเซตนี้อย่างที่ผมพูดนะ แต่จังหวะนี้เฮ้ยได้แล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย เอาดิ สวย เก็บ stack นะครับผมจะเอาตัวหลังนะโอเค น่าสวย ไปไหนครับน้อง skill 2 cooldown พอดีนะโดดใส่อุ้ยปาไม่โดน เข้ามาดิกูแข็ง แน่ เอ้านาคอส พิวจัดเหรอ อันนี้นี่มีโดดซิกแซกนะพิวเกิน กูปาไปดิโอ้โหไม่ตายนะครับ โอเค แต่ฝั่งนู้นเขาตาย3อ่ะโอเคครับคลิปเข้าด้วยนะน่าจะได้เอ็นบ้านครับ โอ้โห มาดิ กูรอย่ำจบเกมพอดีนะทุกคน โอเคครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะกับการเล่น Zill นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะ คือผมไม่ได้เล่นมาสักพักนึงนะครับนิ้วมันอาจจะยังไม่ได้เร็วนะอาจจะยังไม่ได้แบบ ฟุบฟับฟุบฟับอะไรมากมายนะครับแต่ก็เป็นแนวทางนะ ก็ไขข้อสงสัยเรื่อง การ nerf skill นะครับ nerf skill 2เล่นได้ไหมเล่นได้นะทุกคน อยู่ที่จังหวะการเล่นของเรานะครับตัวมันก็ยังเหมือนเดิมนะมันแค่ nerf เรื่องเกราะลงมานิดหน่อยนะ แต่ว่าในเรื่องของ set item เนี่ย set item นี้ที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยคือผมมองว่าดีที่สุดแล้วนะสำหรับ Zill ในตอนนี้นะครับ คือเล่นเป็น damage มากไปมัน burst ไม่ตายอะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันเบาๆนะพอเล่นเซตนี้ปุ๊บ มันรู้สึกว่ามันทำให้เราเล่นนัวได้นานขึ้นนะครับเข้าออก fight ได้แบบถี่มากขึ้นนะเราสามารถล้วงสามารถไหลได้แบบฟรีๆสบายๆเลยนะครับแต่ถ้าเราจะเปลี่ยน item สักชิ้นหนึ่งให้เป็น damage หลักๆก็ได้นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับกับการเล่น Zill นะเดี๋ยวผมจะทำคลิป Zill มาอีกนะครับผมช่วงนี้กำลังติดใจเลยโอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ